คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมาพบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่าฮัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันกะท้อ แต่ฮู้สึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่า
เราจะไปเขื่อนห้วยกุ่ม อันนี้
ปางอุ๋ง
ปางอุ๋ง ปางอุ๋งหยัง
ชัยภูมิ
ชัยอุ๋ง ชัยภูมิติ ใส่เส้นทางเส้นนี้ เดินทาง เดินทาง คันเข้ามาเส้นนี้กะสิผ่านบ้านวังม่วงเด้อ โรงเรียนบ้านวังม่วง ช่วงนี้ก็ได้
เป็นจั่งใด
วังม่วงซิตี้ เอ้ย บ่แม่นวังม่วงซิตี้ วังม่วงสคูล โอ้ เว้าผิด บรรยากาศมื้อนี้ก็สิไปหาข้าวคือเก่าหั้นนะพี่น้องเอ๋ย หาข้าว หาปลา หาน้ำ เขาว่าจั่งใดก็มีทะเลหยังก็ ทะเลนี่บ่แม่นทะเลน้ำเค็มเด้อ ทะเลภูเขา สองข้างทางไปนี่ก็สิเป็นป่าอ้อยป่ามัน เส้นเนี่ย สิไปเขื่อน บ่แม่นเขื่อนจุฬาภรณ์เด้อพี่น้องเด้อ เขื่อนห้วยกุ่ม เป็นเขื่อนที่อยู่ตอนล่างของเขื่อนจุฬาภรณ์อีกเทื่อหนึ่ง ก็สิมี โอ้ บรรยากาศดีอยู่ เขาก็ว่าปางอุ๋งพุ้นเนาะ จักอุ๋งได้หื้อ บรรยากาศแต่บ่มีป่าสนซื่อๆ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ต่ำอยู่ บ่แม่นพื้นที่สูงคือปางอุ๋งทางแม่ฮ่องสอนพุ้น จั่งใดก็สิพาไปเบิ่งคือว่าละ มื้อนี้ก็ได้ พุ้นนะ อ๋อ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ขุนเขาและสายหมอก
ต้องไปนั่งตอกเหล้า เคล้าเบียร์
โอ้ พุ้นนะ 180 วิวทางขวาเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แวะเทื่อ เดี๋ยวนี้ขากลับสิมาแวะรีวิวให้เบิ่งเด้อ 180 วิว อีกบ่โดนหรอก เดี๋ยวสิมีร้านกาแฟ ร้านเล็กๆ นะครับ ที่นั่งก็มีอยู่ นั่งคนเดียว <laughs> เจ้าของเพิ่นนั่งกินกาแฟ ชมบรรยากาศชมวิวไป ทางเส้นนี้มาทางอันนี้เด้อพี่น้องทางวัดหลวงพ่อสายทองเด้อ อันหลวงพ่อพระอาจารย์ผู้สร้าง เปิดสร้างโรงพยาบาลสร้างอันสถานีตำรวจแด่สร้าง จ้างให้คนป่วยแด่โรงพยาบาลไล่แห่งกันหลวงพ่อก็เป็นคนสร้าง ทางเส้นนี้ไปเขื่อนจุฬาภรณ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่อันนี้ จะบ่ได้ขึ้นไปฮอดพุ่นหรอก ไปแค่เขื่อน น้ำกุมนะครับ วัดเฉลิมพระเกียรติเด้อครับเด้อหรือวัดป่าห้วยกุม แต่โดยส่วนมากอันทางนี้ก็จะเอื้อนว่าวัดป่าห้วยกุมนะ วัดหลวงพ่อสายทองก็ได้ หลวงพ่อสายทอง500 เมตรนะสำนักงาน นี่นะเลี้ยวซ้าย เนี่ย เข้าไปก็ได้ เพิ่นบ่ปิดหรอกหวะมันหยุดก็ได้ อ๋อ เฮ้ย กี่มอศูนย์ทรงพระเจริญนะพี่น้องเอ้ยสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า เอาเบิ่งดิเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้ามาแล้วเนี่ย เบิ่งดู สอบถามกันด้วย สอบถามเพิ่นก่อน
แจ้งไว้จารุวรรณนะคะ จารุ ค่ะ
ต้องที่ไหนก็
ติดต่อไป
อ๋อติดต่อเจ้าหน้าที่นี่นะทางเข้าไปก็ได้จะเป็นป่า ทางก็จะเป็นลูกหลังจังหน่อยพี่น้องเด้อ เป็นลูกหลังบ่ได้ลาดยางลาดยางเด้ทางเข้าไปเนี่ย พี่น้องเอ้ย ไปบ้านเนี่ยเอาไป นี่นะบรรยากาศของการเดินทางอะ โอ้ยยังไรเอาปิดประตูปิดกระจก ไปเรื่อยๆนี่นะ เขื่อน ห้วยกุม เฮาสิไปปกตินี่เพิ่นสิมองเฮาสิไปกลางเต็นท์นี่เขาเอิ้นว่า บ้านพักรอยเสือ เด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮาสิฮู้จัก กันในนามว่าเขื่อนห้วยกุม บรรยากาศเข้าไปอีกประมาณจัก500 เมตร ก็จะไปฮอดสำนักงาน สำนักงานติดต่อการ เสียค่าธรรมเนียมนะ บำรุงสถานที่จักหน่อยนึง
แล้วบัดเฮาสิออกมา
เดี๋ยวนี้ได้ยินว่าเพิ่นบ่รับ อันกิจกรรม เข้าค่ายพักแรมลูกเสือแล้ว เพื่อจะเป็นแบบศูนย์นั่นก็ ศูนย์อนุรักษ์รักษาอันอนุรักษ์แบบ อนุรักษ์ธรรมชาตินะพงไผ่นะ เนี่ยก็บ่ฮู้กันว่าสิแม่นแท้บ่ได้ยินแต่เพิ่นเว้ามา แต่ก่อนก็ได้ยินข่าวว่าเด็กน้อยนักเรียนก็มาเข้าค่ายมาย่องพักแรมลูกเสืออยู่พี่นะสะดวกสบายอยู่พุ่นนะน้ำไหลซ่องข้างทางนี่ก็เป็นน่องน้ำแด้เป็นคลองแด้ไป
ตะกี้ยังเป็นขี้ตมเนาะ
แต่ก่อนมองนี้สิเป็นขี้ตมบ่ก็พวกเคยมาก็ได้ว่ามันน้ำสิไหลลวดล่างทาง
สิเละ เละเลย
เข้ามา500 เมตรแล้วพี่น้องเอ้ยนะกม 0.5 แล้วก็สิถึงสำนักงานสำนักงานสิอยู่ทางขวามือเนี่ยนะไก่นี่ไปแล้วก็เข้าไปติดต่อเสียค่าธรรมเนียมจักหน่อยนึงให้เข้ามาก็ได้ก็จะมีด้านเวียนหน้าประตูแล้วก็มีด้านนี้หรือว่าเขาเข้าไปบนรถก็
เข้าไปพูดรถจ้ะเพราะว่าเขา
โอ้ แจ้งแล้วติ
จ้ะ
อ๋อวันนี้ค่าทำนอกธรรมเนียมเนี่ยค่อยได้จ่ายกันเป็นบ่
จ้ะ
เอาเข้าไปแล้วเด้อนะพี่น้องเอ้ยพูดนะนี่นะสำนักงานเพิ่นนะจะมีแม่บ้านมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมาหดน้ำ <laughs> เป็นฝุ่นเป็นโตมที่ฝุ่นเอาก็ไล่เข้าไปขอนแก่นเอ้รถคุ้นๆว่ะ3371น่ะวะละบ่แม่นละพี่น้องเอ้ยโอ้พุ่นนะเพิ่นตัดต้นไม้อยู่พุ่นนะพี่น้องเอ้ยเอาต้องอันนี้บ่เอาต้องแวนบ่ได้แวนบ่จ่ายพุ่นก็มีเนาะมีเจ้าหน้าที่ยืนบ่แล้วเพิ่นสิไปเองบ่เพราะติดต่อไปแล้วติดต่อไปแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ไว้ให้เพิ่นพาเดินป่าศึกษาธรรมชาติเป็นคนมักธรรมชาติหลายจนธรรมชาติลงโทษ <laughs> บางเทื่อ <laughs> เอามาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนำทางทางสิ้นเดียวออนรอดนะอย่าแม่ใดเด้อนี่นะเส้นทางก็ได้อันนี้กิโลเมตรที่1พอเข้ามากิโลเมตรที่1อีก100 เมตรก็สิฮอดมองศูนย์อันนี้บ้านพักเจ้าหน้าที่เพิ่นเนี่ยอยู่ทางหน้าเนี่ยบ้านพักเจ้าหน้าที่แล้วก็สิมีบ้านพักของผู้ที่จองมาหรือเวลาเพิ่นจัดกิจกรรมเพิ่นก็สิให้มันมีบ้านพักอยู่หลังซ่องหลังเนี่ยนะมองบริเวณเนี่ยนี่เอาเบิ่งเอาโอ้บรรยากาศก็ท้าพี่น้องทางก็จะเป็นหินแดอันนี้แดก็ระมัดระวังเอาก็ธรรมดาละบ่ได้ปรุงแต่งยังไรเส้นทางก็ได้รถเก๋งก็มาได้แต่ก็ค่อยๆมาค่อยๆขี่ค่อยๆมา ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเอา คุณนะเพิ่นนี่เฮ็ดจังซี่นะบ้านพักเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อ
พ่อไปเรื่อยๆไปตำอันกิน
อันนั้นกาศาลาอาคารมะค่าโมงนะครับเป็นมองอันนี้เพิ่น มองอบรมมองไอ้ยังเด็กน้อยเวลาเด็กน้อยมาเข้าค่ายพงไผ่ อันนี้เฮากัดเข้าไปบ้านลอยเสื้อเด้อไกลนี้ไป นะ จุดสกัด3ห้วยกลุ่ม นะครับขึ้นกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว โอ้จอดถ่ายรูปนี่เป็นหยังเฮียสะพาน
เอาพึ่งอย่าพึ่ง
ปางอุ๋ง ปางอุ๋งปางอุ๋ง เอานะโอ้มีสะพานไม้ไผ่ ทางขวามือ
อย่าตกน้ำ
เขาถามนะบ้านพักก็มีไร่อยู่
พ่อตอนนั้นพ่อพาเดิน
โอ้พวกนะกำลังเฮ็ดบ้านพักก็มีพวกนะ
พ่อจ๋า
จ๋าลูก
ตอนนั้นพ่อพาพวกอ้ายเขาเดินสะพานบ่
บ่ลูกตอนแรกสะพานผมมีเท่าเด้ตอนพ่อมา เอาแสดงกับเพื่อนในงบประมาณมาสร้างบ้านพักไว้นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ เห็นบ่มีบ้านพักอยู่นี่หนำผู้ใดล่ะ เนี่ย พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนบ่มีเด้อ แสดงว่าเพิ่นสิเปิดเป็นมองอนุรักษ์พงไผ่แท้ๆเด้ เพราะว่าถ้าเป็นอนุรักษ์พงไผ่นี้ต้องมีมอง บ้านพักมีหยังให้ เยาวชนนะ แต่ก่อนนะ เอาโอ้พอได้เข้ามาปีหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงเติบอยู่ พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนแปลงจักหน่อยหนึง เอาม้วนอันดีๆ
ก็บ่เอาอันนั้น
เอาไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆเอาว่า
ได้ปะ
รถก็เกียร์หนึ่งเกียร์สอง วางจังหวะก็ใส่เกียร์สอง วางจังหวะก็ใส่เกียร์หนึ่ง เบิ่งรอบรถเอา ก็มีรถเจ้าหน้าที่ส่วนทางมาได้รถนักท่องเที่ยวได้ นำกันมาเรื่อยๆเอา ไปครับเต็มที่
ว้ายไปแล้ว
อึ๊บอึ๊บนะรถนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย
เส้นทางออกจาก
เส้นทาง โอ้ดีตัวนะเมื่อเช้าเนี่ย ไปเปลี่ยนหัวจุกหลมรถมา
จักบาทวะ
เพราะว่า หัวจุกซึมพี่น้องเอ้ย
ซึมเศร้าไหม
ซึมเศร้านึกว่ามีแต่ส้วมซึมบ่แม่น หัวจุกกระซึมก็เป็น <laughs> เกียร์ซองเกียร์ซองพี่น้องเอ้ย ขึ้นได้ลงได้อยู่ สะดวกสบาย นะ อึ๊บไปเรื่อยๆไม่เรื่องครึ่งข้างเนี่ยค่อยๆมาค่อยๆไปเอา ทางธรรมชาติ คันใจฮักอุปสรรคหลายปานใดก็ไปคือเก่า คันไปบ่ไหวก็คืน <laughs> บืดหน้าบืดหลังเอาไป ตาเอ้ย อึบพูนะโอ้โอ้โถโถโถ <laughs> รถเจ้าหน้าที่จึ๊บโอเค ไปพี่น้องเอ้ย นะการขับรถนี่ต้องอันนี้ดีๆต้องเบิ่งจังหวะกันดีๆ กิโลเมตรที่2พี่น้องเห็นบ่ ทางขวามือนะ กิโลเมตรที่2แล้วเด้อเนี่ย จากเข้ามาจากปากทางมองด่านเทเลียกพุ่นนะ ไปเรื่อยๆรถเฮาอะอึบอ้าวอึบ โอ้ รถในตำนานรถคันนี้ก็ได้ พาไปได้มาได้ดีจัง
จ้ะ ถ้าหนูจำบ่ผิดจ้ะโรงเรียนเขามาเขาค่ายอยู่นี่จ้ะ
บ่เคยมาหนูบ้านเป่า
เป่าบ่ขึ้นมาดอกอยู่นะ
เคยมาเทื่อนึงตอนรวมกลุ่มกับ
แม่ไปเขาค่ายอยู่ไหนอะแม่ ตอนที่หนูอยู่ป.3แม่ไปเขาค่ายอยู่ไหน
ถ้ำประกายเพชร
ชั่วโมงใด
เบื้องต้นมีรถบ่ คันมีรถก็
ไปบ้านอาผม
ต้องอันนี้กัน คันมีรถก็ได้ต้องลบต้องลีกกันพี่น้องเด้
โรงเรียนหนูก็สร้างที่หยังก็ปลูกไม้ไผ่
โอ้โอ้โอ้อุ๊บโอ้อุ๊บอ๋อ เบิ่งเลยพี่น้องมีรถบ่
ลงไป
จึงจึงจึง
ไม่มี
เราต้องพุ่งขึ้นนะพี่น้องเด้อ เบิ่งจังว่ารถมีรถมาบ่
เบิ่ง
เอาไว้ใส่กระเซ็กเกียร์หนึ่ง นั่นล่ะ ช่วงจังหวะเปลี่ยนก๊อกเปลี่ยนเกียร์ อึบอันนี้ก็บ้านพักนี่ก็ได้
ไปทางไหน
อันนี้บ้านพักเด้อพี่น้องเด้อ แต่เฮาสิบ่ได้นอนหม้องนี้เด้เฮาสิไปกางเต็นท์เด้ เฮาสิลงทางล่างไปอีก เนี่ย รถเก๋งมาได้ แต่อย่าโลดเด้อ ถ้าโลดเตี้ยนี่หนักใจอยู่ เนี่ย อันนี้ก็ ปิกอัพ มาปิกอัพนี่มาได้แท้ๆแล้วถึงปิกอัพมา
กระจกหน้ารถ
SUV ก็มาได้พี่น้องเพราะว่า SUV บางรุ่นก็สูงอยู่ โอ้ธรรมชาติ บ้านพักก็มีครับเพื่อนให้จองให้นอนอยู่
อยู่นี่
อัน มีอยู่ลูกมีนอนอยู่หั่นคนหนึงอันลุงยุดวะถ้าพ่อจำชื่อบ่ผิดอ่ะ
ลุงหยุดใดไปหยุดจ้ะ
เออ <laughs> คนเดียวพุ่นนะ เพิ่นย่างกูไกลไกลนะลุงยุดอัน คนที่ รู้จักกับลุงมาดกับพ่ออยู่ แต่พ่อบ่ค่อยสนิทกับเพิ่นหรอกเพิ่นสนิทกับลุงมาดแต่ก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ วันนั้นเพิ่นก็เข้ามาทักอยู่เพิ่นทักผิด นึกว่าพ่อเป็นลุงมัด <laughs>
มันมาจากไหนสมัคร
โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นน้ำบ่พุ่นนะเจียมๆพุ่นนะ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นน้ำบ่ ไป โอ้พุ่นนะ โอ้ไม่ยังกลุ่มแดงนะ กลุ่มมาพักเหลี่ยมหรือว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่เพิ่นโอ้กลุ่มเจ้าหน้าที่เพิ่นอบรม หรือว่าอบรมไม่ยังก็ ฮะ ซอกประสุมติ เอาจอดรถแถวนี้นะ เมนบ่
แต่บอกมาใช้
เอาติ นะโอ้ ติ
โอ้พอดีบ้านต้นอ่ะ
ว่าเนี่ย เพิ่นมาเพิ่นเป็นรักของไฟเพิ่นมาจากไหนก็
เขาก็มาคือเฮานี่ละ เขาก็มากางเต็นท์เหมือนเรานี่แหละเพราะว่าคนเยอะเพิ่นบอกว่า
อ๋อตี
โอ้ว่าเสียอูนี่มากับลูก
จอดอยู่นี้เนาะ
จ้ะ
จอดไว้นี้ก่อนขั้นแรกอะ โอ้โห มาสูบลงนี้ก่อนโอ้พุ่นนะพี่น้องเบิ่งเอา เป็นจังได ทาบ่ โอ้บรรยากาศละปังอุ้งปังอุ้ง
เล่นน้ำได้บ่น่ะ
ปังอุ้งปังอุ้ง
บอกบ่ได้ลูกนี่
เล่นบ่ได้แต่
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้อง
เคยคาดหวังไว้ในหลายสิ่ง แต่ชีวิตจริงฉันมีพลาดพลั้ง ชีวิตนั้นเป็นเพียงแค่ความฝัน เมื่อสุดทางก็จางลางหาย ฉันคว้าได้เพียงความหวังว่างเปล่า ฉันเคล้าฉันกลัวฉันผิดหวังนั้น
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า ฝากจันถามข่าวใจของคนอยู่ไกลบอกเขาว่ามี คน รอ เฝ้าส่งความคิดถึง ไม่รู้จะไปถึงเธอบ้างไหม หนอ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเหงาบ้างหรือเปล่า
เช้านี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการดริปกาแฟกันสดๆเลยนะครับ ของแท้ครับไม่ธรรมดาครับ กาแฟดำจากไร่ อ้อย นะครับ พร้อมครับ ดริปสดๆเลย
ผ่านใบตอง
ผ่านใบตองครับ วัสดุธรรมชาติ โอ้โหสุดยอดครับ
อันนี้เราก็ดริปค่ะดริปข้าวเหนียว
บรรยากาศยามเช้า
เอาตอนค้นมา
โอ้โหสุดยอดสุดยอด ดริปลงไป เดี๋ยวให้มัน เช็ดตัวก่อนนะครับ ได้สูตรมาจาก ถนน1081สาย สันติสุข บ่อเกลือ
สันติสุขบ่อเกลือ
โดยตำนาน29เบส ครับผมเช้านี้เดี๋ยวจะให้ลองรสชาติ กลมกล่อมครับ ไม่ธรรมดาครับ ดูครับดูมันย้อย <laughs> โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอเคครับ ของแท้ครับ บรรยากาศ ในการดริปกาแฟอุปกรณ์ของเรา
ทำด้านนึงไปเลยไหม
โอ้โห สวยครับสวยสวย โอเคครับ บรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ปล่อยความคิดทิ้งไว้ให้ใจไม่ต้องคิด ปล่อยชีวิตไปตามแต่โชคชะตา ปล่อยความหลังฝังใจ ให้มันด้านชา
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ เคยผิดหวังกับคำว่า เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันก็ท้อแต่รู้สึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่า